นะมีข้าวมีของใช้มีขนมในนี้นะ นะจ๊ะ นะ ขนมไม่ค่ะตอน
แรกที่ที่ที่ไปเจอคุณตาเนี่ยเห็นคนเรียกว่าอาจารย์ไทยถือว่าเฮ้ยถ้าเรียกว่าอาจารย์แสดงว่าแกคงกินดีอยู่ดีแล้วไม่ยุ่งกับแกเลย
อ่า
เดินอยู่แถวนั้นสักครึ่งปีถึงเห็นว่าแกนอนริมทางรถไฟใต้ทางด่วน
ผมไม่อยากยุ่งใคร
ตา ตอนเนี้ย ขอโทษนะตา ตามีตังค์ไหมอะ
ฮะ
ตามีตังค์ไหม
อ๋อตังค์เหรอ
อ่า
มีมีเมื่อกี้
มี
อ่า
เขา
มีมีสามบ้านที่มารับใช่ไหมคุณยาย
อีกบ้านหนึ่ง
คุณยายคุณยายช่วยสวัสดีค่ะคุณยายคุณยายเป็นยังไงคุณยายคุณยาย
นี่ชื่อคุณยายคุณยายชื่อยายอะไร
ค่ะลูกอ่ะ
ยายหลันจ้า
ยายหลันเอ็มโอ
ยายหลานค่ะ
อายุเท่าไหร่บอกคุณหน่อย
แปดสิบสาม
โอ้คุณยายอายุยืนคุณยายแข็งแรง
ยายอยู่กับใคร
กลางคืนก็นอนอยู่คนเดียวตายอยู่คนเดียว
ยายเป็นยังไงอ่ะเอาเอาจะเราคนจะตายคนเดียวแล้วขอบครู
เล่าให้ฟังยายยายน่ะ
นั่งด้วยหนูนั่งด้วยหนูนั่งคุยด้วยคุณนั่งค่ะมาเรานั่งกันเรานั่งกัน
ยายน่ะตัว ยายน่ะตัวตัวคนเดียวค่ะ
คุณนั่งนะอ่ะ
เพราะว่าสามีเสียลูกก็ทิ้งไป
ยายค่ะ
แล้วก็มีหลานสองคนที่ที่อยู่ในบ้านด้วย
ค่ะ
วันนี้ไปเรียนกศนแล้วก็อีกคนหนึ่งมาที่นี่สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับลูกยายแข็งแรง
เดี๋ยวเก็บขยะทุกวัน
ร้อยแล้ววันนั้นยังเดินอีกเหรอยาย
ไปกับรถเข็นไง
ยังไปอีกโอ้โห
อย่างนั้นเดี๋ยวอดมา ชอบไม่ได้กินต้องการขอให้ได้เคี้ยวหมากอ่ะ
อ่ะ อ๋อ
เคี้ยวหมากด้วย มาดู
ยายอยู่คนเดียวแต่ว่าครูช่วยหาคนบ้านอ่ะมาเช่าบ้านยายแล้วให้ดูแลยายด้วยเพราะยายมีบ้านของตัวเองอยู่ในนี้ เอาของคุณยายเลยนะ
แต่ขาดหมากไม่ได้
พี่ ยาย ยายกินนมไหมเนี่ย กินได้ป่ะนมอ่ะ ไม่กินนมหมองั้นให้งั้นให้ออมกินเดี๋ยวอ้วกงั้นเอาให้เอาให้ออมสินเนาะ
จ้ะ
ให้ออมสินเนาะงั้นยายเอาอะไรดีอ่ะยายเอาตังค์นะไปซื้อหมาก โอเค
ได้จ้ะ
ได้จ้ะ
หมากอดไม่ได้
หมากอดไม่ได้
เมื่อวานพระก็ฝาก
เนาะ ได้ไหมอ่ะเอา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 ให้ยายไปซื้อหมากหนึ่งพัน รู้ไหมเนี่ยกี่พัน สองพัน
ตาก็เห็นข้างเดียว
เราเห็นข้างเดียวอีกเหรอ สามพันเนาะ
เพราะว่ากินมาจ้ะ
สามพันเนาะไปซื้อหมากเนาะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วเนี่ยให้เด็กหุงข้าวให้กินได้นะ
ขอให้ ทุกท่านขอให้ จำเริญจำเริญขอให้มีความสุขขอให้ร่ำให้รวยให้เงินไหลมาเทมาอย่างน้ำหมอทานนะจ๊ะ
จ้า เอ้ยยายน่ารักอ่ะพี่น้องดูดิ
กลางคืนก็นอนอยู่คนเดียวตายอยู่คนเดียวแหละ
อันนั้นลูกหลานอยู่ยายอยู่ให้มีความสุขทุกวันมันจะเปิดอะไรให้มันเกิดไปเนาะ ไม่เป็นไรหรอกคนเรามันต้องมี
อยู่กันทุกวันต้องออกหาเก็บขยะ
จ้ะก็เก็บเราเราถือว่าเราออกไปหาไปออกกำลังกาย
ไปตาม
ใช่ไปออกกำลังกายปลากระป๋องยายทานได้เนาะปลากระป๋องยายทานได้เนาะนะมีข้าวมีของใช้มีขนมในนี้นะมีของใช้น้ำมันพืช นะยายนะ เนี่ยเอาไปเอาไปมีข้าว
ยายกินข้าวยัง
มี
หรือมีก๋วยเตี๋ยว
ไม่
มีก๋วยเตี๋ยวข้างบนไม่หิว ไม่หิว หิวหมากอย่างเดียวหิวหมากแม่อยากจะซื้อหมากให้ยายเดี๋ยวนี้เลยเนี่ย ยายจะได้แบบปลื้มใจเลยมีหมากตอนนี้เลย
นั่งกินทั้งคืน
ได้กินทั้งคืนด้วยข้าวก็ไม่กินจะกินหมากค่ะคุณ
นอนไม่หลับ
จ๋าจ๋าจ๋า
นอนไม่หลับ
หนูจะบอกให้นะยายนะเขาไม่ได้ธรรมดานะคะ
อ่ะจ๋า
เพราะว่าช่วงนี้ยุคข้าวยากหมากแพงหมากลูกละยี่สิบบาทยายยายมีตังค์นะเนี่ย
ยาย
คู่สองบาท
ลูกสองบาท
ดูสองบาท
ตลาดคลองเตย
เออตลาดคลองเตยไม่ต้องไปซื้อไหน
จริงมาก
จ้างเขาไป
ฮะ
ไม่ต้องไปซื้อที่ไหนยี่สิบบาทนี่จ้างเขาไปซื้อด้วย
ซื้อ
จริงมาก
โอ
นี่นี่พูดจ้ริงๆนะยายหนูอยู่รังสิต
อ๋อ
หมากลูกละยี่สิบบาท
มันนอกก็อย่างนั้นแหละ
บ้าบ้านนอก
<laughs> ฉันพูดโกงๆกันเนาะ
ฉันพูดโกงๆไม่พูดโกงเป็นไงคะ
ยาย หนูไม่ได้อยู่บ้านนอกหนูแค่อยู่ชนบท
มาค่ะคุณค่ะตาสวัสดีค่ะตาสวัสดีค่ะคุณตามงคล
ตาอายุเท่าไหร่เอ่ย
แปดสิบแล้ว
แปดสิบตาอยู่กี่คน
เอาออกมา
ฮะ
อยู่กี่คน
อยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียวอีก
อ้าวแล้วใครใครทำกับข้าวคุณตาคุณตากิน
คุณตาเนี่ยอยู่คนเดียวแล้วก็สิบกว่าปีแล้วตามหาภรรยาตามหาครอบครัวไม่เจอค้นในทะเบียนราษฎร์อะไรก็ไม่เจอ ตอนนี้เนี่ยอยู่คนเดียวใต้ทางด่วนวัดคลองเตยในสาม เราไม่สามารถไปปลูกบ้านเป็นหลังให้ได้เพราะว่าอยู่ในที่บุกรุก ก็เลยมีการไปทำเป็นเพิงเพิงเล็กๆให้คุณตาอยู่
ค่ะ
แล้วก็ต่อน้ำไฟจากเพื่อนบ้านมาใช้ อยู่คนเดียวค่ะคณะกรรมการกับเพื่อนเพื่อนบ้านช่วยดูแลมีข้าวจากวัดมาดูแลแก และแกก็มีสวัสดิการผู้สูงอายุกับคนพิการใช้รายวันของแก
แล้วใคร
พออยู่ได้
แล้วอาหารคุณตาหุงได้ไหมได้ไหมทำได้ใช่ไหมอันเนี้ยตาจ๋ามีของกินมีข้าว
ครับ
นะเราเปิดเปิดดูกันเปิดดูกัน มีขนม
มีข้าวสารด้วยตาหุงได้ปะ
ตาชอบกินอะไรอะคะ
ฮะ
ตาชอบกินอะไร
เออ
ตาชอบกินอะไรเวลากินข้าวหรือกินขนมกินอะไร
ผมกินกาแฟทุกวัน
กินกาแฟทุกวันขอค่ากาแฟหน่อยขอค่ากาแฟหน่อย อันเนี้ยเอาไปกินกาแฟทุกวันได้ไหม
ครับ
ได้ไหมอ่ะอันนี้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 หนูให้นะคุณตานะเอาไว้คุณตาสามพัน
ครับ
กินกาแฟวันละร้อยโอเคนะอย่างน้อยก็ได้เดือนหนึ่งเนาะ
ครับ
ได้เนาะ
ครับ
อ่ะเก็บดีๆนะ
ครับ
จ้าชอบกินกาแฟ กาแฟดำใส่น้ำตาลหรือใส่ครีมใส่นม
ผมกินกาแฟ ไอ้นั่นครับไอ้มอคคาน่า
มอคโคน่าคุณตาเอาไปซื้อกาแฟนะ
ครับ
จ้าอันนี้ก็มีนมอะไรกินได้เนาะ
ครับ
จ้าคุณตาเก็บใส่กระเป๋าดีๆ จ้าเตรียมกระเป๋าดี
อวยพรอวยพรให้พี่อุ้มหน่อย
สาธุขออวยพรขอให้โชคดีมีชัยอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภปรารถนาสูงส่งขอให้มีความสุขความไป อายุมั่นขวัญยืน
จ้า
อายุวัณโณสุขังพลังอายุมั่นขวัญยืน
จ้าคุณตา
จากภัยวิบัติทั้งหลายอย่ามาก้างกายตัวเจ้านะ สา
สาธุค่ะคุณตา
ที่ที่ใครเจอคุณตาเนี่ยเห็นคนเรียกว่าอาจารย์ใครถือว่าเฮ้ยถ้าเรียกว่าอาจารย์แสดงว่าแกคงกินดีอยู่ดีแล้วไม่ยุ่งกับแกเลย
อ่า
เดินอยู่แถวนั้นสักครึ่งปีถึงเห็นว่าแกนอนริมทางรถไฟใต้
บ้านให้ให้ให้ตา
ฮะ
ใครปลูกบ้านให้คุณตาที่เนี่ยที่อยู่ปัจจุบันเนี่ย
ที่นี่ครับอันนี้นั่นก็คนปลูกก็ไผ่นะ
จ้าใครปลูก อ๋อคนปลูกเนี่ยเหรอ ปลูกบ้านให้อ๋อ
ที่แรกเลยนะพอไผ่นี่เขาปลูกให้
ตา
ตา ตา ตอนเนี้ย ขอโทษนะตา ตามีตังค์ไหมอะ
ฮะ
ตามีตังค์ไหม
อ๋อตังค์เหรอ
อ่า
นี่นี่เมื่อกี้
สองสาม ขออีกทีหนึ่งนะครับ หนึ่งสองสามโอเคครับ
การยินแก้วสุยา
ฝากไว้ให้บ้านนู้นด้วยบ้านที่
ขอบพระคุณค่ะ
อีกบ้านหนึ่งช่วยกันช่วยกันค่ะ
บ้านบ้านนี้ค่ะเป็นครอบครัวผู้พิการนะคะ
อันนี้ ค่ะมาไม่ได้มาไม่ได้อีกบ้านหนึ่ง
อายุประมาณอายุสี่สิบปี
ค่ะ
แล้วก็สามีเพิ่งเสีย
หนึ่งนะครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
โอเค นี่มาจากพี่ๆที่เพจด้วยนะคะไม่ใช่พี่อุ้มคนเดียวนะ
ขอบพระคุณ
คือปกติเนี่ยเขาส่วนหลายคนเนี่ยจะเข้ามาร่วมด้วยแต่พี่บอกว่าไอ้พี่ไม่ได้เปิดรับบริจาคแล้วบางคนบอกว่าโอนมาให้เลยฝากหน่อยอย่างเงี้ยฮะเขาเชื่อว่าเออเดี๋ยวเราทำให้เป็นสะพานบุญแต่ว่าพี่อุ้มไม่ได้เปิดรับบริจาคอะไรเพียงแต่ว่าต้องการทุกท่านที่ดูในเพจหรือเป็นสมาชิกเป็น เอฟ ซี ของเราเนี่ยให้เขาทำตามเราเหมือนกันจะได้กระจายกันมาทั่วๆประเทศไทยทีนี้เนี่ยเมื่อวานก็แค่สนุกคือหลายๆคนบอกอยากจะร่วมถ้างั้นก็พวงมาลัยหนึ่งร้อยคล้องคอพี่นกก็ได้มาหลายพันอยู่
ขอบคุณค่ะแต่ไลฟ์สนุกมากนะคะ
<laughs> ก็เลยเอาเนี้ยส่งต่อให้ ร้อยส่งต่อให้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็พี่ๆที่อยู่ใน ขายส่งเพชรแท้ ดับเบิลยู ซี จี ค่ะก็ฝากมาให้เลี้ยงข้าวน้องๆแล้วก็ช่วยเหลือคุณตากับคุณยายด้วยนะคะเรามาทำบุญด้วยกันแล้วก็ที่ทำตรงนี้คือเราส่งความสุขส่งส่งต่อๆกัน อย่างที่บอสบอกทุกครั้งนะคะว่าเวลาที่คุณมีเงินแล้วคุณพร้อมทุกอย่างแล้วเนี่ยความสุขที่สุดคือการที่คุณเนี่ยได้ส่งต่อแล้วก็เอื้อเอื้อ หนุนนำคนต่อๆไปไม่ว่าจะเป็นเด็กคนแก่คนชราคนป่วยนะคะทำได้ทำเลยแล้วก็ทำให้คุณอ่ะมีความสุขยิ่งขึ้นแล้วก็ สุขภาพแข็งแรงอ่ะมันสุขใจอ่ะสุขใจแล้วอย่างอื่นเนี่ยมันไม่ต้องพูดถึงแล้วมันมากกว่าเรื่องของเงินบอสฝากไว้ตรงนี้